แดนดินถิ่นไทย มันคงอยู่ในยุคของโลกใหม่
ค่ะ วันนี้หนูก็ดีใจมากค่ะที่ได้มาเข้าร่วมโครงการอบรมจิตอาสานี้ค่ะ แล้วก็หนูก็เป็นแค่ชาวเขากลุ่มเล็กๆที่ได้รับโอกาสจากพระองค์ค่ะ ได้รับการศึกษาที่ดีค่ะ เพราะว่า แต่ก่อนค่ะ เขาจะชอบพูดว่าถ้าในหลวงรัชกาลที่เก้า สวรรคตแล้ว รัชกาลที่สิบจะไม่ชอบคนม้งแล้วก็จะประหารชีวิตคนม้ง ไล่ชีวิต ไล่พวกหนูออกจากประเทศ หนูกลัวมากเลยค่ะ หนูกลัวว่า จะไม่มีประเทศอยู่ จะไม่มีที่เรียนหนังสือ แต่ เวลาผ่านไปพวกหนูก็ยังอยู่ดีมีสุข แล้วก็ยังมีแผ่นดินให้อยู่ค่ะ แล้วก็ หนูก็ขอสัญญาค่ะว่าหนูจะเป็นเด็กดี หนูจะตั้งใจเรียน หนูจะนำความรู้ที่ หนูได้รับแล้วก็โอกาสดีๆที่หนูได้รับไป ส่งต่อให้กับรุ่นน้องที่หมู่บ้าน หนูอยากจะเป็นครูค่ะ เพราะว่าหนูอยากไปพัฒนาหมู่บ้านตัวเอง
ชาติใดอยู่ตรงไหนเราก็มีความเป็นคนไทยเป็นส่วนแห่งครอบครัวไม่เหมือนบ้าน เมืองอื่นๆที่เขา ไปคิดว่าใครเป็นชาตินู้นชาตินี้เป็นชนกลุ่มนี้กลุ่มนั้นไม่มีหนูไม่ต้องกลัว ไม่มีใคร คิดว่าหนูเป็นอื่นแล้วก็หนูก็ไม่ได้เป็นอื่นด้วยหนูเป็นคนไทย เป็นส่วนหนึ่งเป็นกำลังของชาติบ้านเมือง แล้วก็ การที่จะ ไปพัฒนา บ้านของเรา ถิ่นของเราให้ดีก็ต้องนำความรู้ นำความเข้าใจไปใช้ให้เป็นประโยชน์จริงไหมล่ะก็ขอให้สบายใจได้
ขอพระราชทานพระบรมราชานุ
ที่สิบเอ็ดค่ะ ด้วยความรู้สึกจากใจก็คืออยากจะขอบพระคุณโอกาสที่พระองค์ทรงมอบให้นะคะ หลังจากที่ครอบครัวหนู พี่สาวเข้าโรงพยาบาล ครอบครัวหนูก็ตกอยู่ในในความ ไม่มีความสุขอะค่ะ พ่อแม่ไม่ยิ้มกับหนูเลย แล้ว แล้วเมื่อ พ่อแม่รู้ว่าหนูได้รับทุน หนูดีใจมากเป็นรอยยิ้มครั้งแรกที่แม่มอบให้หนูแล้ว หนูรู้สึกว่าหนูมีความสุขมากๆเรา ต้องการสู้ต่อไป หลังจากที่ได้รับมอบโอกาสจากพระองค์ก็อยากจะขอบพระคุณมากๆค่ะ หลังจากที่ หนูหนูได้รับโอกาสหนูรู้สึกว่าโอกาสต่างๆเข้ามาในชีวิตหนูทำให้ชีวิตของหนูเปลี่ยนแปลงไปมากเลยค่ะ โอกาสที่ได้เจอเพื่อนๆทุกคนจากทั่วประเทศได้รู้จักกับทุกคนมากมายทั้งครูฝึก
พันธุ์คนไทยนี่เป็น เผ่าพิเศษเราเรามีความเป็นไทยเรารอดมาเพราะความความเป็นไทยไปศึกษาคุณภาพของความเป็นไทยมันคืออะไร ความมีน้ำใจของคนไทยประเพณีวัฒนธรรมของคนไทยมีอะไร แล้วถ้าเราไม่กลายพันธุ์ เราก็จะไปได้ดี ความรู้ที่ได้วิชาศาสตร์ต่างๆเนี่ย เอาไปใช้ได้ดี มันก็จะเป็นแนวทางที่ดีแต่เราไปศึกษาว่าในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านว่าอย่างไรบ้างเราเน้นข้างนี้
แล้วก็ขอบคุณ ทุกอย่างที่ท่านทรงเมตตาให้กับพวกเราทุกคนแล้วก็หนูเองนะคะ หนู อยากจะ ให้จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นอีกแล้วก็อยากจะเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสานี้ ตลอดจะนำความรู้ที่ได้ในวันนี้ไปพัฒนาคนในโรงเรียนชุมชนครอบครัว เพื่อให้ เกิดการพัฒนาที่ดีขึ้นค่ะ
ก็ดีกิจกรรมจิตอาสาเนี่ยมีตลอด หรือแม้เมื่อมีอุบัติภัยมีภัยธรรมชาติหรือมี งานที่จะต้องดูแลเช่น คนที่ด้อยโอกาสคนจนคนเดือดร้อนหรือชุมชนต่างๆในบ้านของเราเองพื้นที่ของเราเองก็ต้องการคนที่นึกถึงส่วนรวม คนที่นึกถึงส่วนรวมคนที่มีความรักและเมตตาเพื่อน ร่วมบ้าน ก็ออกมาช่วยกันบางอย่างนะของไม่ยากไม่ง่ายนักหรือไม่ยากนักร่วมกันทำแป๊บเดียว ด้วยอุดมการณ์ เดี๋ยวก็เสร็จ หรือ จะมี อุบัติเหตุอุบัติภัย ด้วยกัน เดี๋ยวก็เสร็จเดี๋ยวก็เรียบร้อย ในค่ำคืนนี้ก็ เป็น ค่ำคืนแห่งความ มีความสุข ความสบายใจ แล้วก็เป็นที่น่ายินดี ที่ ได้ มาพบ กับพวกเรา และทุกคนได้มารวมกันในบรรยากาศที่ สบายๆน่าอบอุ่น ที่นี่ ในการที่ได้มาเข้าหลักสูตร จิตอาสา หรือได้ ฝึกได้ มีประสบการณ์ ตลอดจนได้พบปะสังสรรค์กันเนี่ย เป็นเรื่องที่ดี เพราะว่า มีสิ่งที่ สำคัญก็คือ ทุกคน อยู่ในวัย อยู่ในช่วง ที่ หนุ่มสาว แข็งแรง สดใส และที่สำคัญ มีชีวิต อีกยืนยาวไปข้างหน้า นั่นก็คือ มีโอกาส ที่จะมีชีวิต ที่มีความสุข ความสบายใจ ความสดใสแข็งแรง ไปอีกนานแสนนาน
อยู่ดุจดังสายฟ้าที่คุ้มกันยามมีภัย นี่คือศูนย์รวมดวงใจใจเป็นหนึ่งร่วมกัน นี่คือศูนย์รวมดวงใจใจเป็นหนึ่งร่วมกัน